บทที่ 9 ความมั่งคั่งต้องการสำนึกรับผิดชอบ ความรับผิดชอบคือราคาของความยิ่งใหญ่ วินสตัน เชอร์ชิล หัวข้อ นักโบกรถย่อมไม่ขับรถเอง ตัวยึดเหนี่ยวอีกอย่างของคนเดินเท้าคือการโอนความรับผิดชอบในแผนการเงินของตัวเองไปที่คนอื่น การเชื่อว่ามีพนักงานขับรถไปสู่ความมั่งคั่ง และคนอื่นคนนั้นสามารถขับรถไปบนเส้นทางนั้นเพื่อคุณได้ ชุดความคิดอย่างนี้ทำให้คุณเสี่ยงที่จะตกเป็นเหยื่อ ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณโบกรถข้ามประเทศ มีโอกาสที่คุณจะไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางแค่ไหน คุณอาจโบกได้รถคนโรคจิตซึ่งพาคุณไปทางอ้อมที่คุณไม่เคยคาดคิด คุณอาจเจอฆาตกรที่อาจปาดคอคุณและโยนคุณทิ้งไว้ข้างทาง การโบกรถนั้นไม่มีประสิทธิภาพและอันตราย นโยบายของคนเดินเท้านั้นต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานแนวคิดของนักโบกรถ นั่นคือศรัทธาในคนอื่น และเมื่อมันไม่เป็นตามที่คาดหวังไว้ ก็โทษคนอื่น นอกจากศรัทธาในโชคและเหตุการณ์แล้ว การกล่าวโทษคือตัวยึดเหนี่ยวตัวที่สามของคนเดินเท้า ย้อนกลับไปปลายยุคทศวรรษที่ 80 เมื่อผมยังเป็นวัยรุ่น แม่ของผมอยู่กับเพื่อนซี้ของเธอในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ภายในวงเพื่อนสนิทนั้น บางคนเอาเงินเก็บทั้งชีวิตไปลงทุนกับการลงทุนปลอดภัยที่เรียกว่ากองทุน คนเหล่านี้พูดเพ้อเจ้อเกี่ยวกับการลงทุน อ้างว่าได้ผลตอบแทนต่อเดือนที่น่าประทับใจ เพื่อนกลุ่มนี้ชักชวนให้แม่ของผม ซึ่งเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่กำลังประสบปัญหาอยู่ให้ลงทุนในกองทุนนี้ด้วย แต่แม่ผมไม่ใช่คนโง่ แม่ถามคำถามและไม่ชอบคำตอบที่ได้รับ มีบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่ใช่ รู้สึกคันๆในสมอง ในที่สุดแม่ก็ไม่สนใจการลงทุนนี้ มันก็ยังคงเป็นโล่ภายนอกของเธอต่อไป ไม่กี่ปีต่อมากองทุนนี้ก็ได้เป็นข่าวพาดหัว บริษัทการลงทุนได้โกงเงินหลายล้านดอลลาร์จากนักลงทุน บริษัทนี้กลายเป็นแชร์ลูกโซ่ และนักลงทุนที่ถูกฉ้อโกงบางคนฆ่าตัวตายไป รวมถึงผู้ที่กระทำผิดด้วย บริษัทการลงทุนนี้คือการลงทุนสุดยอดที่แม่ผมปฏิเสธไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนนั่นเอง กฎของการเป็นเหยื่อ กฎของการเป็นเหยื่อกล่าวไว้ว่า คุณไม่สามารถตกเป็นเหยื่อได้ ถ้าคุณไม่ปล่อยอำนาจให้คนอื่นสามารถทำให้คุณเป็นเหยื่อได้ เมื่อคุณมอบอำนาจควบคุมไปให้คนอื่น มันก็เหมือนกับการที่คุณเป็นนักโบกรถที่ไม่มีเข็มขัดนิรภัยนั่นเอง คุณขึ้นไปนั่งเก้าอี้ผู้โดยสารในรถของคนแปลกหน้า ซึ่งอาจฆาตกรรมแผนการเงินของคุณได้ และเมื่อมันเกิดขึ้น คุณก็สุ่มเสี่ยงที่จะกลายเป็นเหยื่อ เส้นทางสู่การเป็นเหยื่อนั้นมาจากการปฏิเสธสองสิ่ง นั่นคือความรับผิดชอบ และสำนึกรับผิดชอบ คนที่ไม่รับผิดชอบคือเหยื่อ บางคนเกิดมาเป็นเหยื่อ และแทนที่จะดิ้นรนออกมา พวกเขากลับยอมแพ้ สำหรับพวกเขาแล้ว ทุกคนคือสาเหตุของปัญหายกเว้นตัวเขาเอง และปัญหาของพวกเขาล่ะ ไม่ใช่ความผิดของพวกเขา ไม่ใช่ต้องโทษคนอื่น แทนที่จะมองมาที่ตัวเอง พวกเขากลับมองไปข้างนอก และโยนความรับผิดชอบให้คนอื่น เหยื่อคือคนเดินเท้า ผู้ซึ่งปฏิเสธที่จะนั่งเก้าอี้คนขับในชีวิตของพวกเขาเอง และใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เมฆครึ้มของพวกเขา สะท้อนทัศนคติ พวกเขา ไม่ใช่ฉัน เช่น พวกเขาไล่ฉันออก พวกเขาเปลี่ยนเงื่อนไขสัญญา พวกเขาฉ้อโกงฉัน พวกเขาไม่บอกฉัน พวกเขาขึ้นค่าเช่า พวกเขาขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของฉัน ทุกๆเหตุการณ์นั้นเป็นเพราะพวกเขา ถ้าเจ้าของห้องขึ้นค่าเช่า มันเป็นความรับผิดชอบของเขาหรือคุณตัดสินใจยังอยู่ที่นั่น และไม่อ่านสัญญาเช่า ถ้าบริษัทไล่คุณออก มันเป็นความรับผิดชอบของพวกเขาหรือคุณเลือกทำงานที่นั่น มันเป็นความผิดของผม หรือตอนที่อายุ 25 ปี ติดพายุหิมะในรถลีมูซีนอยู่ข้างถนน เมื่อไม่นานมานี้ สหภาพแรงงานได้เดินขบวนประท้วงวอลมาร์ทจากความไม่พอใจในค่าแรงที่ต่ำ ลูกจ้างวัย 33 ปี ชื่อยูจีนบ่นว่านายจ้างจ่ายค่าแรงในการขนของจากรถบรรทุกเพียง 11.15 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ซึ่งต่ำกว่าค่าแรงเฉลี่ยอุตสาหกรรมค้าปลีกที่จ่าย 12.95 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ว้าว ช่างน่ารำคาญ มีใครถูกจับกุมหรือเปล่า จริง ๆ นะ ใครบางคนควรจับกุมชายที่เอาปืนมาจี้ยูจีนบังคับให้เขาทำงานที่วอลมาร์ทด้วยค่าแรงที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ตบหน้าชายคนนั้นเลย ไม่มีใครมาบังคับให้เขาไปที่วอลมาร์ทสักหน่อย เขาทำงานที่นั่นก็เพราะเขาเลือกที่จะทำงานที่นั่น เฮ้ ยูจีน ถ้าคุณเหนื่อยที่จะทำเงิน 11 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง คุณก็เพิ่มคุณค่าในตัวคุณเองให้สังคมเห็นสิ ย้ายตูดคุณออกไปห้องสมุดซะ วอลมาร์ทไม่สามารถจ่ายค่าแรงถูกๆได้หรอก หากเขาไม่มีเหยื่อจำนวนนั้นนับไม่ถ้วนที่คอยมาหางานอย่างคุณ คุณเห็นไหมว่าเวลาที่ปรึกษาทางการเงินสัญญาคุณว่าจะได้รับผลตอบแทน 14% จากเงินฝาก และต่อมาคุณพบว่าเขาหลอกคุณ มันเป็นความผิดของคุณเอง คุณไม่ได้ทำการบ้าน คุณไม่ดูให้ดี คุณละเลยอาการคันในสมอง คุณเลยตกเป็นเหยื่อของการกระทำผิดๆของคุณเอง หัวข้อ การเมืองของการโบกรถ นักโบกรถเดินเท้าก็เหมือนกับผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในทุกประเทศ คนเหล่านี้แสวงหาชีวิตสบายๆ ด้วยการให้คนอื่นมาจ่ายแทนตัวเขาเอง พวกเขาคือนักโบกรถช่วยชีวิต พวกเขาเชื่อว่ารัฐบาลหรือหน่วยงานอื่นๆ ควรทำอะไรให้พวกเขามากขึ้นอีก พวกเขาเป็นเหยื่อของระบบ พวกเขาคือเหยื่อของชีวิต เพราะชีวิตของเขามันอับโชค พวกเขาลงคะแนนเสียงให้กับนักการเมืองคนไหนก็ตามที่สัญญาจะให้ทุกอย่างกับพวกเขาฟรีๆ รักษาฟรี เรียนฟรี น้ำมันฟรี ผ่อนบ้านฟรี ว้าว ยื่นบัตรเลือกตั้งมาเลย คำพูดของจอห์น เอฟ เคนเนดีที่ว่า อย่าถามว่าประเทศจะมอบอะไรให้แก่คุณ แต่จงถามว่าคุณจะทำอะไรให้ประเทศ ถูกบิดเบือนเป็นประเทศจะทำอะไรให้ฉันได้บ้าง ผมอาจจะวิเคราะห์ความเสื่อมถอยทางสังคมนอกประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ได้ แต่ผมบอกได้ว่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา คนเดินเท้ากลายเป็นวิถีชีวิตในอเมริกาไปแล้ว ครั้งหนึ่งคนอเมริกาเคยพูดว่า ให้เสรีภาพแก่ข้าหรือไม่ก็ฆ่าข้าเสีย แต่ในวันนี้เรากลับเหลือแค่ประโยคว่าให้ข้า ขณะที่ผมเขียนหนังสืออยู่นี้ เศรษฐกิจกำลังดิ่งเหว ตลาดบ้านกำลังแย่ สินเชื่อนั้นหายาก และคนหลายล้านคนสูญเสียเงินออมไป เรามาถึงตรงนี้ได้อย่างไร มันไม่ใช่ซับซ้อนหรอก เราพึ่งพิงคนอื่นให้ตัดสินใจทางการเงินแทนตัวเอง เราละเลยรายละเอียดของสัญญา เราไม่อ่านสัญญาให้ดี เราไม่อ่านกฎหมาย เราทำให้รัฐบาลกลายเป็นกรมธรรม์ประกันภัยในระดับสังคม ประวัติศาสตร์ย่อมซ้ำรอย หากเรายังคงไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ผมมีส่วนร่วมเล็กน้อยในสภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งนี้ บ้านผมมีราคาตกลง แต่ไม่เป็นไร เพราะผมไม่ได้ใช้บ้านเป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่ง กูรูคนหนึ่งเคยพูดไว้ว่า บ้านของคุณคือการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไร้สาระ เมื่อตลาดตกต่ำ ผมไม่ได้สูญเสียเงินไปมาก เพราะตลาดไม่ใช่ตัวเร่งความมั่งคั่งของผม เลนด่วนคือการควบคุม และถ้าคุณใช้ชีวิตแบบนักโบกรถเดินเท้า คุณก็ไม่มีการควบคุม ในวงเสวนาสาธารณะครั้งหนึ่งเมื่อเดือนสิงหาคม ปี 2005 ผมทำนายสภาวะฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์แตกกำลังจะมาถึง โดยมีเหตุผล 7 ข้อสนับสนุนทฤษฎีของผม ในที่สุดมันก็เกิดขึ้นจริงๆ และความจริงนั้นตกผลึกออกมาเพราะผมเลือกที่จะตัดสินใจทางการเงินด้วยตนเอง ผมไม่ไปเชื่อตามผู้รู้ในช่อง CNBC ผู้ซึ่งประกาศว่า บ้านนั้นปลอดภัยหรอก ผมไม่เชื่อในสื่อกระแสหลัก ผมไม่เชื่อคนอื่น ผมเชื่อตัวเอง ผมขับรถเอง ไม่ใช่โบกรถคนอื่น และความงามของการขับรถเองก็คือบางสิ่งที่คนส่วนใหญ่หลีกหนี ความรับผิดชอบยังไงล่ะ ความมั่งคั่งต้องการความรับผิดชอบตามด้วยสำนึกรับผิดชอบ ความรับผิดชอบ responsibility คือบรรพบุรุษของสำนึกรับผิดชอบ accountability แต่ทั้งสองอย่างไม่ได้เหมือนกัน เมื่อคุณรับผิดชอบที่จ่ายเช็คเกินเงินในบัญชีแล้วยังทำอีกครั้งในสัปดาห์ถัดไป คุณไม่ได้มีสำนึกรับผิดชอบ เมื่อคุณรับผิดชอบเป็นพ่อของเด็กนอกสมรสแล้วก็ยังทำซ้ำอีก คุณไม่มีสำนึกรับผิดชอบ เมื่อคุณรับผิดชอบจากการถูกขโมยกระเป๋าสตางค์ แต่ยังคงวางกระเป๋าสตางค์ทิ้งไว้เปิดอ้าบนโต๊ะ คุณไม่มีจิตสำนึกรับผิดชอบ สำนึกรับผิดชอบ คือการรู้ผิดกับผลลัพธ์ของการกระทำ และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมถ้าจำเป็นเพื่อป้องกันเกิดผลลัพธ์นั้นอีก คุณสามารถรับผิดชอบขณะที่ไม่มีสำนึกรับผิดชอบได้ สมาชิกในกลุ่ม Fastlane Forum อธิบายแยกแยะความต่างของความรับผิดชอบและสำนึกรับผิดชอบได้ชัดเจน ดังนี้ สิ่งที่ผมทนไม่ได้คือ เมื่อคนทำในสิ่งที่ผิดพลาดซ้ำๆ แต่ยังอ้างว่ารับผิดชอบ มันง่ายที่จะรับผิดชอบ เมื่อการรับผิดชอบหมายถึงการเดินหนีไป ผมเห็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้ซึ่งให้สัญญาว่าจะรับผิดชอบกับเมล็ดพันธุ์ที่เขาหว่านไปทั่วด้วยการส่งเช็คไปทางไปรษณีย์มาเป็นครั้งคราว ผมเห็นคนเดินหนีออกจากบ้าน ยังอ้างว่ารับผิดชอบกับการกระทำของเขาด้วยการซื้อบ้านอีกหลังที่เขาไม่มีปัญญาจ่าย ผมเห็นคนบอกว่ารับผิดชอบกับพฤติกรรมดื่มแอลกอฮอล์แล้วขับรถ ด้วยการกระทำซ้ำอีก ผมเซ็งและเหนื่อยกับคนที่รับผิดชอบพวกนี้ ผมต้องการให้คนเหล่านี้มีสำนึกรับผิดชอบ คนเราจำเป็นต้องคิดก่อนทำ เป็นเจ้าของทางเลือกก่อนจะตัดสินใจ ผมยอมรับคนที่ทำผิดพลาดได้ คุณต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น นั่นคือสำนึกรับผิดชอบและมีความรับผิดชอบที่แท้จริง เมื่อเร็วๆนี้ เพื่อนของผมถูกขโมยกระเป๋าสตางค์ไป เราออกไปทานข้าวเย็นด้วยกันที่ร้านอาหาร เธอบ่นถึงประสบการณ์ที่แสนสาหัส และมุ่งมั่นที่จะค้นหาสาเหตุปัญหาของเธอ ผมคั้นจังหวะเธอและถามคำถามบางข้อ ผมสงสัยว่าเธอเป็นเหยื่อ หรือเธอไม่มีสำนึกรับผิดชอบ ผมถามว่าบัตรประชาชนเธอถูกขโมยได้ยังไง กระเป๋าสตางค์ของฉันถูกขโมยในเม็กซิโก มันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมซัก ฉันอยู่ที่ร้านอาหาร และบางคนมาชิงเอาไป โอ้ ตอนนั้นกระเป๋าสตางค์ของเธอเปิดอ้าอยู่บนโต๊ะอย่างตอนนี้หรือเปล่า เธอชำเลืองมาที่กระเป๋าสตางค์และเข้าใจประเด็นที่ผมบอก ขณะที่เราทานข้าวกัน กระเป๋าสตางค์ของเธอวางอยู่บนโต๊ะเปิดอ้าให้ทุกคนมองเห็น ขโมยคนไหนก็สามารถหยิบฉวยและวิ่งหนีไปได้ เธอมองมาที่ผม ยิ้มล้อเลียนและรีบฉวยกระเป๋าสตางค์มาวางบนตักอย่างปลอดภัย เหยื่อหรือไม่มีสำนึกรับผิดชอบ ปัญหาของเธอมาจากทางเลือกที่แย่ ทางเลือกที่ไม่ยอมปกป้องกระเป๋าสตางค์ของตัวเอง และแม้กระทั่งหลังจากได้บทเรียนแสนแพงแล้ว เธอยังคงไม่เข้าใจพลังงานของสำนึกรับผิดชอบ ถ้าเธอมีสำนึกรับผิดชอบจากความผิดพลาดนี้ กระเป๋าสตางค์ของเธอจะไม่วางเปิดอ้าอยู่บนโต๊ะอย่างกับแสงสว่างแห่งโอกาสของหัวขโมย แต่ยังคงเก็บไว้บนตักอย่างปลอดภัย หัวข้อสร้างภูมิคุ้มกันตนเองจากการตกเป็นเหยื่อ หยุดตกเป็นเหยื่อด้วยการรับผิดชอบ แล้วตามด้วยสำนึกรับผิดชอบ ในปี 2006 ผมซื้อบ้านในฝันในเมืองฟีนิกซ์ อาริโซนา มีทัศนียภาพสุดสวยของทิวเขา บ้านหลังนี้เป็นหนึ่งในวิวที่ดีที่สุดในฟีนิกซ์ แต่จำเป็นต้องตกแต่งเพิ่มพอสมควร เพื่อนใหม่ของผมแนะนำผู้รับเหมาทั่วไปมาให้ และผมก็จ้างผู้รับเหมารายนี้โดยไม่ได้ตรวจสอบก่อน ไม่ได้ดูผลงานอ้างอิง ไม่ได้ดูใบอนุญาต ไม่ได้ทำอะไรเลย งานที่ใช้เวลา 8 เดือนกลับกลายเป็น 3 ปีแห่งฝันร้ายจากการตัดสินใจที่แย่สุดในชีวิตผม ผู้รับเหมารายนี้ไม่มีความสามารถและงี่เง่า ผมสมควรถูกตำหนิ ผมยอมรับทั้งความรับผิดชอบและสำนึกรับผิดชอบ เพราะว่าผมเป็นคนว่าจ้างผู้รับเหมารายนี้เอง ผมขอยกประโยคหนึ่งจากเรื่องสตาร์วอร์โดยปรับแก้เล็กน้อยว่า ใครงี่เง่ากันแน่ ระหว่างคนงี่เง่าคนนั้น หรือคนงี่เง่าที่จ้างเจ้าคนที่งี่เง่านั้นมา แต่ผมไม่ใช่เหยื่อ เพราะผมรับผิดชอบตั้งแต่แรก มันเป็นความรับผิดชอบของผม ผมอนุญาตให้มันเกิดขึ้นเอง จากนั้นผมก็มีสำนึกรับผิดชอบ ต่อจากนี้เมื่อผมจะจ้างคนทำงานบ้าน ผมมีทางเลือกสองทางที่จะเป็น หนึ่ง คือผมต้องตรวจสอบหรือ สอง ผมอาจทำตัวเหมือนเหยื่อผู้น่าสงสารคนอื่น นั่นคือผิดพลาดแบบเดิม สำหรับเพื่อนของผมที่ถูกขโมยกระเป๋าสตางค์ ชุดความคิดของเร่งด่วนคือรับผิดชอบ และตามด้วยสำนึกรับผิดชอบ ความรับผิดชอบก็คือ มันเป็นความรับผิดชอบของฉันเองที่กระเป๋าสตางค์ถูกขโมย สำนึกรับผิดชอบก็คือ ในอนาคตฉันจะต้องระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก การสร้างภูมิคุ้มกันจากการตกเป็นเหยื่อเกิดขึ้นเมื่อคุณมีทั้งความรับผิดชอบและสำนึกรับผิดชอบต่อการกระทำของคุณและผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นจากการกระทำเหล่านั้น ความผิดพลาด ความล้มเหลว และชัยชนะของคุณ สะท้อนทางเลือกของคุณ คุณอยู่ตรงนี้เพราะคุณพาตัวเองมาที่นี่หรือไม่ คุณทำอะไรผิดพลาดในกระบวนการหรือเปล่า คุณขี้เกียจหรือเปล่า สถานการณ์แย่ๆ ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากทางเลือกที่แย่ ครอบครองมัน และคุณจะครอบครองชีวิตคุณเอง ไม่มีใครมาถือพวงมาลัยแทนคุณได้ เพราะว่าคุณเป็นคนขับเอง และเมื่อคุณเป็นเจ้าของการตัดสินใจ บางอย่างที่มหัศจรรย์จะเกิดขึ้น ความล้มเหลวไม่ใช่เครื่องหมายของความเป็นเหยื่ออีกต่อไป แต่มันคือภูมิปัญญา อย่าโยนสำนึกรับผิดชอบ ความรับผิดชอบ และกุญแจของชีวิตคุณไปให้คนอื่น พูดอีกอย่างหนึ่งคือ เข้าไปนั่งที่คนขับรถเพื่อชีวิตของคุณเอง หัวข้อ คุณสมควรได้รับ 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 วันก่อน ผมได้ยินโฆษณาทางวิทยุซึ่งน่ารำคาญที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักฟิสิกส์นิวเคลียร์เพื่อรู้เป้าหมายของพวกเขา เหยื่อคนเดินเท้านั่นเอง โฆษณาตัวแรกเป็นของบริษัทรับแก้สินเชื่อบ้าน คำโฆษณาเป็นอย่างนี้ครับ แก้ไขสินเชื่อของคุณ และจ่ายเงินน้อยลงอย่างที่คุณสมควรได้รับ โฆษณาชิ้นต่อไปมาจากสำนักงานทนายความ เจออุบัติเหตุ ได้เงินที่คุณสมควรได้รับ โฆษณาชิ้นสุดท้ายมาจากบริษัทแก้ไขหนี้ ให้เราเจรจาหนี้สินของคุณให้ลดลงจนไม่ต้องจ่ายอะไรเลย เพื่อที่คุณสามารถใช้ชีวิตอย่างที่คุณสมควรได้รับ สังเกตเห็นประโยคที่เหมือนกันไหม คุณสมควรได้รับ จริงๆแล้วคนเหล่านี้สมควรได้รับอะไรกันแน่ เครดิตคุณห่วย เพราะคุณไม่จ่ายหนี้ให้ตรงเวลา แล้วคุณสมควรได้รับชีวิตที่ดีขึ้นอย่างนั้นเหรอ คุณยายชนท้ายรถคุณ ทันใดนั้นคุณสมควรได้รับเงินก้อนโตจากบริษัทประกันภัยอย่างนั้นหรือ คุณซื้อบ้านที่คุณไม่มีปัญญาผ่อน และตอนนี้คุณสมควรได้รับดอกเบี้ยถูกลงอย่างนั้นเหรอ การสมควรได้รับมันมาง่ายๆอย่างไร โดยไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย เหมือนกับฝนตกจากฟ้าอย่างนั้นหรือ เรากำลังถูกล้างสมองให้เชื่อว่า เราสมควรได้รับทุกอย่างโดยไม่ต้องทำตามกฎกระบวนการหรือมีสำนึกรับผิดชอบเลย คุณสมควรได้รับในสิ่งที่คุณทำลงไปหรือไม่ได้ทำลงไป การรับผิดชอบเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การมีสำนึกรับผิดชอบนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อคุณมีสำนึกรับผิดชอบต่อทางเลือกของคุณ คุณจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณในอนาคต และได้เข้าไปนั่งขับเคลื่อนชีวิตของคุณเอง สรุปประจำบทที่ 9 ความแตกต่างของการเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี นักโบกรถมอบการควบคุมเหนือแผนการเงินของพวกเขาไปที่คนอื่น ซึ่งนำไปสู่โอกาสตกเป็นเหยื่อ กฎของการเป็นเหยื่อกล่าวไว้ว่าคุณไม่สามารถตกเป็นเหยื่อได้ถ้าคุณไม่ปล่อยอำนาจให้คนอื่นสามารถทำให้คุณเป็นเหยื่อได้ ความรับผิดชอบเป็นเจ้าของทางเลือกของคุณ การแสดงความรับผิดชอบคือขั้นตอนแรกเพื่อเข้าไปนั่งขับหรือบังคับชีวิตของคุณเอง สำนึกรับผิดชอบคือขั้นตอนสุดท้าย จบบทที่ 9 แล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม อย่าลืมติดตามต่อในบทที่ 10 กันนะครับ ขอบคุณครับ